สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับร่วมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะอยู่อำเภอลืออำนาจนะครับอยู่บ้านเปื่อยหัวดงนะครับอยู่หลัง เทศบาล
อยู่หลังอนามัย
หลังอนามัยกะแมนหลังเทศบาลกะแมนนะครับ หลังอนามัยบ้านเปื่อยเนาะรอพอสตบ้านเปื่อยแม่นบ่
แม่นครับ
เออแล้วก็ คันสิมาหาแม่สายนั่น ทะลุเทศบาลมาเลยมันออกมาข้างหลังได้
สรุปมาเลย
ทะลุมาแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึงนะครับนี่คันอยากมาเบิ่งว่าคอกของแม่สายนะครับของน้องอัดของ เสี่ยอ้วนนะครับผู้อยู่เกาะพะงั่นเนาะนะครับแต่ว่าซื้องัวให้แม่เฒ่านะครับแม่ย่ายนะครับหรือ ซื้องัวให้น้องเขยเลี้ยงนะครับนั่นก็คือน้องอัดสวัสดีครับน้องอัด
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกคลิป นะครับนี่ ลืมถามอายุหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
ผมหัวกายี่สิบเจ็ดหนึ่งครับ
หนุ่มมาดเซอร์
แต่ว่าหน้ามันหั้นไปไกล
<laughs> หนุ่มมาดเซอร์หัวหยองนะครับรูปหล่ออยู่ด้วยนี่
ตัดผมยังได้ก็บ่ตัด
<laughs> ดูแลงัวให้เสี่ยอ้วนมานี่
งอนี่แหละ
แม่น
จักเดือนละน้องอัด
แม่นเจ็ด
ห้า
เจ็ดแปดเดือนมั้ง
เจ็ดเดือนแล้วตั้งมานี่แล้ว
เจ็ด
ตั้งแต่เม
หกเดือนแล้วหกเดือนแล้ว
เมษาปี
อืม
หว่างหั้นนี่ครับ
โอ้แต่เมษามาเนาะ
หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วตั้งแต่หลังอนามาไอ้
แม่นครับ
ก็
นี่
ประมาณเจ็ดเดือนประมาณนี้
หลัง
แม่นครับ
แหละเนาะ
สงกรานต์
เจ็ดเดือนนั่นล่ะ
ประมาณเจ็ดเดือนนี่
หลังสงกรานต์มา อุ้ย
ตะกี้บ่มีงัวเลยแม่นบ่
บอ
แม่นครับ บ่
เขาก็ลงดำหน้าเขาเขาก็ลงไถหน้าวานเขาแล้ว
แต่ก่อน สิบ สิบกว่าปีก่อนพู้น เคยเลี้ยง พ่อเลาเลี้ยงอยู่
โอ้อันนั้นคือพ่อผ้าเลี้ยง
แม่นครับ
ก็คือ
ก็
กับเพิ่นแหละซื้อมาให้เลี้ยง
อ้ายนั่นล่ะเป็นคนซื้อให้เลี้ยง
โอ้เสี่ยอ้วนนั่นบ่
ซื้อมาหาตัวให้เลี้ยง
แม่นครับ
เอาพ่อไปใส่แล้วตอนนี้
พ่อเลาเสีย
ตายแล้ว
โอ้พ่อเสียแล้ว
แม่นครับ
ห่างไปจักปีเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ช่วงนั้น
สิบสองปี
โอ้สิบสอง
ห่างการเลี้ยงงัวมาสิบสองปี
แม่นครับตั้ง
จ้า
เสี่ยอ้วนจังอยากเลี้ยงใหม่
แม่
แม่น
แต่ก้อนเสียอ้วนก็ซื้อมาให้พ่อเขาเลี้ยงนี่แหละ
อืม ครับแล้ว
แต่ก่อนก็ห้าหกตัว
ชุดนั้นไปใส่เบิด
ชุดนั้นขายโละ
ขายเบิร์ด
เป็นงัวพื้นบ้านนะ
เป็นงัวพื้นบ้าน
โอ้เป็นงัวพื้นบ้าน
แม่น
เออซื้อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งขอกเลยซื้อทั้ง
บ่บ่บ่
อ๋อ
ขอกเข้ามานั่น
คือพ่อเสียปุ๊บก็ขายเลยแม่นบ่
แม่น
บ่
เออ
ก่อน ก่อนก่อนพ่ออยู่
ขายก่อนเพิ่นปี
โอ
พ่อเลาป่ว้ย
หนึ่ง เขาป่วยแล้วขาย
ช่วงพ่อป่วยแม่นบอกก็เลยขายออกคือชุดแรกที่เสี่ยอ้วนซื้อมาให้
แม่นครับ แม่น
อ่าก็คือพ่อเฒ่าเนาะเลี้ยงเนาะตอนนั้นเนาะ
พ่อแม่นครับพ่อเฒ่าเลาเลี้ยง
แต่ก้อนงัวมันถึกนั่นหาหกโตนั่นหาหกหมื่น
อืม ครับ แล้วมันตอนนี้เฮ็ดจังไดอยู่ดีๆคืออยากกลับมาเลี้ยงงัวอีกบัดตอนนี้เสี่ยอ้วน
เลา เว้าเลาอยากเลี้ยง
เพิ่นเคยเลี้ยงเด้
อยู่ เลามีโอกาสได้จังหวะ
เคยเลี้ยงอยู่พิจิตร
อืม
เพราะมันได้จังหวะงัวมันถูกนำ
ทั้งพิจิตรเขาก็เลี้ยงคือกัน
โอ้ได้จังหวะงัวมันถือกว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
เราก็เลยหามาเลี้ยง
แม่น
เอามาตอนแรกจังแม่
เอามาตอนแรกสองแม่ครับ
สองแม่ว่ะไซส์สองแม่แรกที่เราซื้อมา
สองแม่แรก
แม่แรกพูดออกลูก
พู้นครับ
ไปพาไปเบิ่งแน่น้องอัด
นั่นแหละ
นี่บ่สองแม่แรกนี่บ่
สองแม่แรกนะ
แม่นครับ
โอ้
ออกลูกนั่น
มันมัน ทองมาบ่หรือจังใด
แม่นครับ
ทองมาทั้งสองแม่เลย
แม่น
โอ
สี่เดือน้ห้าเดือน
สองแม่นี่แสนห้าพัน
ฮะสองแม่แสนห้าพัน
แม่น
อู้ แต่มันก็ใหญ่อยู่เนาะอันเนาะ
แม่นครับ
นี่มันใหญ่คือแม่จังซี่นี่ก็คือแม่นี่นี่ก็ใหญ่ใหญ่เติบเลยล่ะนี่
ใหญ่อยู่
ทองมาพร้อม
ท้องมา
ทองมาทั้งสองแม่มันตอนนี้ฮู้อยู่บอกว่าเขาผสมตัวใดมาในลูกมัน
มันมีใบอยู่ครับ
โอ้ผสมหลอดแม่นบ่นี่
มันมันบราห์มัน มีแต่สมบราห์มันเบิด
โอ้ผสมหลอดผสมบรามันเบิด
แม่น
แต่ว่าได้แต่ตัวถึก
แม่นครับ
<laughs> ทั้งสองตัวเลย
มีแต่
แล้วมันจะได้ขายมันว่า
อยากจั่งสิได้ขายไว
โอ้อันนี้ก็คือเนื้อเนาะขายเป็นเนื้อนะครับ
แม่น แม่น
แม่ตัวเดียวก็ตาย
เพราะว่า อืมอืมอืม
นี่สองเดือน สองเดือนกว่า
ตัวนี้สองเดือนกว่า
แม่นครับ ตัวนั้นได้เดือนหนึ่ง
ตอนนั้นได้เดือนนึงบ่นั่นนะ
แม่นครับ
แต่ว่าแม่นั่นนั่น
อันนี้คือแม่มัน
เป็นงัวลูกกระทบเนาะ
แม่นครับตอนนั้น
แม่เธอเป็นลูกกระทบ
ลูกกระทบ
อ๋อมาผสมหลอดคือตัวนี้ก็เป็นงัวออกเป็นงัวไทยใหญ่แต่ว่าแดง
ครับ แดงงาม
ฮะ
แม่
มันมีตำหนิอยู่ไส
แม่ละห้าหมื่นเพราะว่ามันทองเนาะ
แม่น แม่นครับ
โอ้คืออยากเลี้ยงกัน
ท้อง แม่นเลาซื้อเลย
ซื้อเลยเอามาตอนนั้นมีคอกแล้วบ่
บ่
เอามามันมีขอกข่อยเฮ็ดแล้วลูก
ให้มัน ให้มันอยู่คอกไก่
ปั๊บนี่ยัดลงนี่
เอามาอยู่คอกไก่
แม่นครับ
โอ้
ข่อยว่าจะเฮ็ดขอกไก่
แต่แม่นคักหลาย
นี่
เลี้ยงไก่ไข่
เสียอ้วนก็ได้เออ
มาพอดียัดนี่แหละตะกอนลังข้าเมื่อ
โอ
ตอนแรกว่า
อยู่นี่แล้วมัน้เปิดออกดิ
สิเลี้ยงไก่ไข่
เออเออเออ
เอาไปเอามา
มันเปิดออก
ไก่มาเป็นงัว
เป็นงัวมันมาของข่อยเบิด
แม่น ได้งัว
ก็ ก็คือตะกี้มีไข่มีไก่นั่นอยู่บ่
บ่หัวก็
บ่ท่านน่ะมีเพิ่งแต่เหตุ
สินี่หัว นี่ตีลีบ
ตะกอนหมูไปเลี้ยงหมู
แต่ก่อนมันเป็นคอกหมู
เออ เออคอกหมูคอกไก่
แม่นครับ
แม่นแล้วนี่ไก่ท่านน่ะเลี้ยงมันบอกมาก่อนว่าแม่แม่อยากเลี้ยงงัวไหม
เออ ไก่ก็บ่ทันได้ซื้อมาเลี้ยงซ้ำ
อืม เลาว่าเอางัวเลี้ยงบ่ว่าซั้นได้สอง
เออ
มันถามข่อยนะว่าแม่อยากเลี้ยงงัวไหม
สองมื้อ
เออ
แม่ว่าเอามา
อยากก็เลี้ยงมา
เออ
แต่เลยเฮ็ดขอกนี่เลี้ยวมันจะเอามายัดกันสองขอกเลย
เฮ็ดแล้วพอดีเขาเอามาส่ง
เออ โอ้เอามาแต่ไสนี่สองแม่นี่
สารคาม
แม่น
ป๊าดเราขึ้นมาเบิ่งอยู่บ่หรือสั่งมาเลย
บ่เลา
สั่งในโทรศัพท์
สั่งใน
โอ้เบิ่งใน YouTube
เขาเห็นโทรศัพท์เขา
แม่น
เบิ่งในคลิป
ถ่ายให้เบิ่ง
แม่ละห้าหมื่นว่าติ
ห้าหมื่นนี่สองตัวนั่น
แสนห้าพัน
แสนห้าพัน
แม่น
ก็หมายความว่าร่วมส่งน้ำประจักนี่
แม่น ผมว่ามันสิมีรวม
แม่นสงสัย
อืม
ส่งนำ
ป๊าด
เห็นบ่มันมันออกลูกตะโดนแหละมันท่านน่ะจอยเด้เบิ่ง
คนขายคือได้ดีแท้
<laughs>
เนาะเพราะว่าเพิ่งซื้อวางห้าหกเดือนนี่ว่าลงราคาเติบแล้ว
ถึงว่า
แม่น
แม่นอยู่
นี่
มันบ่คืองัวหูกว่างัวอันนี้เดะครับ
จังว่าตัวนี่แหละแพงกว่าหมู่ซื้อมา
แต่ว่าเห็นเราก็มีโครงการอยากจะจดทะเบียนฟาร์ม
แม่นครับ
ก็คืออยากจะทำงัว
อั่น งัว F บ่
งัวเอฟงัวเอฟ
เลาว่า แม่น แต่ว่ามีแม่เดียวเดี๋ยวนี้ นี่ม่วนลูกมัน มันสิได้อยู่
มันก็ตีเป็นงัวพื้นฐานเหมือนเพราะว่าเฮาบ่ทันได้จดทะเบียน
แม่น แม่นครับ
นั่นบ่ล่ะอืมมันบ่ทันได้จดทะเบียนเนาะคืองัวจังซี่เนี่ยก็เอามาเป็นงัวพื้นฐานก็คือลูกออกมาถ้าเป็นตัวเมียมันก็เป็น เอฟ หนึ่ง คันเฮาจดทะเบียนนะทะเบียนฟาร์ม
อือ แม่นครับ
มีโลโก้เนาะแล้วก็ขึ้นกับสมาคม
ครับ
นะครับนี่แต่ว่าตัวผู้จังซี่มันก็จดต่อบ่ได้ออกมาก็คือเตรียมตัวขายเป็นเนื้ออย่างเดียวนี่
อ๋อ
ตัวผู้จด F บ่ได้
ผม ผมก็บ่เข้าใจปานใด
บ่ท่านเข้าใจปานใดต้องให้เสี่ยอ้วนมาสอนเออนี่ก็คือแม่อย่างซี่ล่ะเป็นแม่พื้นฐานได้เฮาก็เอา
แม่น แม่น
งัวเลือดลอยใส่เข้าไปพอลูกออกมาปุ๊บถ้าเป็นตัวเมียแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ขึ้นเฮาขึ้น
เป็นเอฟหนึ่ง
อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง เป็นตัวเมียเฮาไปจดได้แต่ว่าเฮาต้องไปจดทะเบียนกับสมาคมซะก่อนอ่าจังสิจดได้
อ๋อ
นี่ล่ะวิธีการ
เวลาซื้อ
ก็คือ
ซื้อขายก็
อ่าเฮาก็มีใบเออมันชัดเจนเขาเอาไปพัฒนาต่อได้ก็คือกรณีนี้ถ้าเออถ้าลูกออกมาเป็นตัวเมียสามารถเอาไปพัฒนาต่อเป็น
อ๋อ
เอฟ สอง เอฟ สาม ได้มันชัดเจนในเรื่องของสายเลือดนี่ความประสงค์ของเพิ่นก็คืออยากจะทำเป็นฟาร์มงัวไล่เอฟ
ครับ แม่น
พัฒนาให้เป็นเลือดร้อยแม่นบ่น้องอาจ
แม่นครับ
โอ้ความตั้งใจดีอยู่แล้วก็มาเริ่มในช่วงที่งัวมาเป็นราคาก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าจังซี่น่ะถ้าไปซื้อช่วงงัวแพงมันก็ตกเจ็ดแปดหมื่นละ
แม่น
ทั้งสองตัวนั่นแหละตัวนั้นนํตัวริมสุดนํนะครับนี่แล้วก็ได้ลูกเทิกทั้งสองตัวเลยว่าเป็นหยังเลี้ยงไปจักปีจะขายเอาทุนขึ้น <laughs> ตัวนี้เป็นงัวหลวงพ่อให้มาเลี้ยงคือแม่ว่าน่ะเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้เป็นงัวของ
บอกข่อยว่าแม่อย่า
แม่
แม่สาย
เสียใจเดี๋ยวมันตัวผู้ได้ขายว่ะ
งัวลุงที่แรกลุงเลาเลี้ยง
อืมอืมหลวงตาซื้อให้ชาวบ้านเลี้ยง
แมน
แม่นครับ
ลุงเลี้ยงบ่ไหว
ลุงเลี้ยงได้ลูกหนึ่งแล้วตอน
พอลุงต้องไปขายของ ก็เลย
แม่น
นี้ลุงอยากขายของข่อยเลยเอามาให้ข่อยเลี้ยง
ครับก็เลยเอาให้แม่เลี้ยงต่ออ้าวบ่เป็นหยัง
ยังว่านี่แหละ
เออนี่ตัวนี้บ่แม่นของเสี่ยอ้วนซื้อมานะครับมาเบิ่งแม่นี่น้องอาร์ตนี่อันนี้ก็เสี่ยอ้วนซื้อมาคือกันนี่
แมน จ้า
แม่นครับ
เป็นว่าหัวหลุนหัวหลุนซื้อมาหลายปานไหนน้องน้องอาร์ตตัวนี้
ตัวนี้มันแม่ลูก แม่ลูกมันห้าหมื่น
แม่ลูกแม่นบ่โอ้มันมีลูกสาวน้อยอยู่
แม่นครับ แม่นมีลูกสาวมานำ
อ๋อแล้วก็นี่ก็เป็นลูกอีกตัวนึงแม่นบ่
แม่นครับ หัวก็ออกได้บ่ทันพอเดือน
แสดงว่ามันติดแม่ลูกมาแล้วก็ทองมาพร้อม
จ้า
แม่นครับ
ซื้อสองได้สามมาสั่นเถาะโอ้ห้าหมื่น
แม่นครับ ห้าหมื่นห้านี่มั้งครับ
ห้าหมื่นห้าซื้อมาแต่ไสตัวนี้
กาฬสินธุ์
โอ
กาฬสิ
้
อยู่นี่ล่ะ
นธุ์
สารคามกาฬสินธุ์
สารคาม
ใส่ลูกมันนี่ตัวติดมา
ตัวติดมานี่ครับหันหน้ามานี่หันหน้ามา
อันนั้นเฮ็ดเขานั่นแหละ หัวเขาเฮ็ดเขา
โอ้นี่บ่หัวหลุนนี่บ่อ๋อ
นี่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 ครับ
นี่นี่ตัวนี้
นี่ล่ะมันย่างมาหานี่
ตัวนี้แหละ
นี่นี่นี่
เออคือมาหาดี
โอ้เป็นตัวเมียเนาะ
แม่น
จ้า
อันนี้ คันว่าจดทะเบียนมันก็จะอาจสิเป็น F หนึ่ง มั้ง
คันจดตัวตัวนู้นมันไม่ได้จดที่ล่ะ
แม่น
ตัวนู้นมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นเลือดลอยหรือว่าเป็นงัว เป็นงัว F ก็คือคันเฮาจดทะเบียนฟาร์มเฮาต้องตีเป็นงัวพื้นฐานเบิด
แม่นครับ
ตัวแม่ซื้อมาคือจังซี่ก็ต้องตีเป็นงัวพื้นฐาน สามตัวนี่เป็นงัวพื้นฐานเบิด
อ่า
นะครับ แล้วก็พุ่นละลูกมันออกมาพุ่นละ เขาจังตีโลโก้ฟาร์มแล้วก็จดทะเบียนเป็น เอฟ หนึ่ง ได้สำหรับตัวเมียนะนี่
แม่น
คือจังซี่นี่ก็สามตัวสามสาวน้อยนี่
แม่น
อ้วนดีตัวละแม่
อ้วนตัวขนาดมันบ่อ้วนได้ตอน
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับนี่
กิน
ตัวนี้เนาะ
แม่น
ติดแม่มา
แม่นครับ
ตัวนั้นติดแม่ตัวนู่น
อืม
นู่นไอ้ตัวนั้น
ตัวนู่นบ่
จ้าติดแม่ตัวในคางนั่นล่ะ
นี่ล่ะ
โอ้ยังมีตัวนอนอยู่พุ่นอีกพี่น้องพุ่นตัว
ข้างพู้น
จ้า
นอนอยู่พุ่นแต่ว่าตัวห้าหมื่นนี่ได้ลูกใหม่นี่ตัวเมียตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ <laughs>
จะมาเอาลูกมันมีแต่ตัวผู้
โอ้ยเฮ็ดจังไดเฮาต้องไปนิมนต์พระมาทำบุญอยู่บ่เหรอ
ตัวแม่ตัวดึงตายจ่อย
เออ
นี่
เออ
แม่เตะ
แม่มันเตะมันเจ็บตาเบิด
หืม
อันนี้มันยัง ตะกี้ตาปิดเลย
โอ้นี่บ่นี่ก็เตะบ่
เตะเตะโอ้สุดยอดเลยเตะแบบทีๆเลย
บ่ เดี๋ยวนี้ยังเตะอยู่บ่
แม่นผมก็ยังได้มัดเสือกมีเสือกอยู่ทางหลังมัดขาหลังแม่มันไว้
อ๋อ บ่ เวลากินนมแม่นบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวไอ้สิบอก
แต่ว่ามันมายืนนี่มันบ่กล้าเข้า
อืมเดี๋ยวไอ้สิบอกอาดเด้อ หาไม้เด้อนั่นนั่นนั่นไปเฮ็ดคอกให้เธออยู่ต่างหากเลย หาไม้ไผ่ก็ได้นั่น นั่นนั่นสี่มุมนั่น
อ๋อให้ลูกอยู่ต่างหาก
เก็บลูกต่างหากแม่นเก็บลูกต่างหาก แล้วก็เฮ็ดซ่องให้แม่มัน เฮ็ดซ่องก็คือเหมือนซ่องผสม
อ๋อ
เวลาเอานมให้ดึงเข้าซ่องเลย
แต่ว่าผมไปมัด ไปมัดขามันมันก็บ่เตะได้หรอก
กะระวังมันบ่มันบ่แน่บ่นอนดอกอันคำว่างัวนี่
นั่นๆๆๆเห็นบ่ว่าแต่ลูกมัน
นั่นล่ะนั่นล่ะแม่น มันบ่แน่บ่นอนอย่าไปไว้ใจมันหลายอาจงัวนั่น
แม่น แต่ว่าตัวนั้นมันตายผม มีแต่เฮ็ดจั่งซี้เบิด
สมัยตะกี้ ตอนงัวหู พุ่งๆนั่น อันหมอผสมนี่ล่ะ เอาเข้าซ่องแล้ว เพิ่นสิเอาไม้ไปคัด ไปคัดไอ้ขาข้างล่างนะล้วงอ่าล้วงผสมนั่นนะ
อ๋อ
ก้มไป
งัวเตะ
ปังเดียวสลบฟื้นโรงพยาบาลหมดแล้ว
โอ้ย
อย่าไปไว้ใจมันพวกนี้ เฮ็ดซ่องเลยนั่นเฮ็ดซ่อง
แม่นอยู่
แล้วก็เวลานั้นก็ดึงมันเข้าซ่องแล้วก็ให้ลูกมันกินนมนี่โอ้ตัวนี้มันเป็นงัว เขาจดมาแล้วตัวนี้
แม่นตัวนี้ผม ว่ามันเป็นงัวตัวจดมาแล้ว
อ่าแล้วมีใบบอเขาเอาใบมาให้บอ
มีมี
อ่าถ้ามีใบแล้วก็คือลูกว่าเป็นตัวเมียก็จดเอฟได้คือคือลูกมันตัวนั้นก็จดเอฟได้นั่นนะถ้ามีใบ
แต่ใบแม่มัน
อ่า ใบแม่มันแล้วก็ใบเกิดลูกมัน
แม่นครับ
นี่ใบผสมลูกมันอ๋อตัวนี้เป็นงัวเอฟพี่น้องเป็นงัวเอฟหรือเลือดลอยนี่
ผมว่ามันเลือดร้อยนะตัวนี้
มันต้องดูใบใบอยู่ใส่
แม่นว่าอัดอ่ะใบมัน
มันจะมีใบเซอร์อยู่ โอ้ตัวนี้เป็นงัวจดทะเบียนแล้วพี่น้องนะครับตี
ตัวไหนแหละ
เบอร์ตีโลโก้เรียบร้อยเออให้ลูกกินนมอยู่นี่นี่นี่
ตัวของแม่มันไหม
แม่มันมีบ่มีให้แต่ตัวผู้มัน
แต่ก็อย่าไว้ใจเด้ออัดเด้อ
ครับ
กะมา
มันบ่มีตัวมันแล้วมีแต่
พูดมาคุยมาให้คำแนะนำนะ
โอ้ย
ตัวผู้
ครับสำหรับน้องอัดนำนะครับ เพิ่นกะ
ย้านแม่นเขาบ่ได้ให้มาอยู่ครับ
บ่ให้มากกะนี่คือปัญหา
เขาให้แต่ใบ
เขาให้แต่ใบลูกมันมา
นี่คือปัญหาในการไปจด F อืมบ่เป็นหยังเฮาก็ตีเป็น ตีเป็นงัวพื้นฐานไปเลยคันเฮาตามบ่ได้
แม่นครับ
ถ้าตามได้เฮาก็จัง ไล่จดเอา
จั่งมาจดเอาลูกมันใหม่คันว่าสิเฮ็ด
แม่นตัวนี้เด้ซื้อมาหลายบันไดตัวนี้
ตัวนี้ต้องถามแม่ผมตัวนี้บ่จัก
ตัวนั้นสามหมื่นทำแม่ลูก
ตัวนี้
มันมีแม่ลูกนำ
ตัวนี้สามหมื่น โอ้ซื้อมาแม่ลูกแม่นบ่
แม่นครับ
ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่
ตัวนี้บ่ทันโดนครับสาม
บ่
สามเดือน
ตัวนั้นก็มาก่อนอ่ะตัวแม่นู่นน่ะตัวแม่ว่าเตะลูกตายน่ะมาพร้อมๆกันนั่นแหละก็ต่างกันเนาะ
อืมอืมอืม เอาลูกไหนลูกลูกให้เบิ่งหน่อยเร็ว
ตัวนี้ตัวนี้มาก่อนตัวนั้นมาลุน
จ้าแม่
ตัวนี้มาก่อนตัวนั่นตัวว่าเตะลูกตาย
ลูก ติดลูกมาแม่นบ่ลูกกับตัวเมียคือกันแม่นบ่
แมน
แม่น
สามหมื่นแล้วท้องอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มาดิ
แล้วนี่ฮดมาสมใหม่ที่แรกเขาเขา
สมัยเขาว่าทองแล้วตอนนี้บ่บ่มันบ่ทองเด้
เขาว่าสมแล้ว สมได้รอบหนึ่งยี่สิบมื้อ
อืม โอ
แล้วนี้มันขึ้นอีก
้ อ่าบ่ติด
มันบ่ติด
ตอนนี้ข่อยมา
ต้องสมใหม่อีก
แม่นผมมาสมใหม่อันนี้มันบ่ขึ้นแล้วเด้ครับ
สมใหม่นี่ติดไหม
โอ้ได้โดนแล้วบ่นี่
ได้เดือนกว่า
ได้เดือนกว่าบ่เห็นแล้วเนาะแสดงว่าติดแล้วนะครับนี่เอาลูกให้เบิ่งหน่อยนางลูกลูกเบิ่งเบิ่ง
แม่นครับ
ลูกอัด
เบิ่งว่าสามหมื่นแม่ลูกเบิ่งนี่ซ้ำใดนี่
ร่างกายมัน มันอยากนอน <laughs> ตื่น
<laughs> บ่ยอมลูกให้เบิ่งเลย
ลุกไหม ลุกไหม
นี่
นี่
อ่า
ลุกไหม
นี่
เอาเอาลุกขึ้นเขาหลอกแล้วมาน่ะ
นี่ นี่
มันว่าหัวหารดิ
โอ้
บ่มีก็บ่ลูกคือกันดม
ย
คอยเอามาที่ไหนมันหน่อยนึงบาปเด้
เบิ่งซื่อๆ
เอาดมดมลุก
ขี้คร้านแท้
ลุก เอาลุกแล้วเออ
ลุกแล้วเอาลุกโชว์หุ่นแน่
แต่กี้มามีแต่โครง
นั่น
เออแดงใหญ่ยาวดีมามีแต่โค้งบ่
เด้ครับ
ตัวยาว
แม่นครับ
อืม
ตัวยาวแต่มันบ่ค่อยง่ายขึ้นตัวน่ะ
อืมตัวนี้เป็นงัวกลมงัว
อัน
กำลังอ้วนแล้วแต่ก่อนมัน
ยาว
กระดูก
หุยเถิกเอินแต่ไอ้จอยมันจอย มีแต่หนังกับกระดูก
กระดูกอยู่อันหม้องหางมันโนนแบบสูงจั่งซี้เลยมีแต่โครง
อ่า
มีแต่โครงกระดูก
เออ แนวคนซื้อก็อยู่ใต้พุ่นเนาะ
แม่นครับ
เออได้เบิ่งแต่ในคลิป
โทรศัพท์
ในโทรศัพท์
ตอนนี้มาไอ้เห็นว่ามันมีทองมีหนังแน่แหละมันอ้วน
ครับ ก็ดูแลดีนำละซื้อยาก็เบิดมือละ
เจ็ดร้อยก็มีห้าร้อยก็มีแล้วแต่เขามาส่ง
ห้าร้อยเจ็ดร้อย แม่นบ่
บางมือก็พันหนึ่งพุ่น
โอ้
ชาวบ้านเขาเกี่ยวอ่ะนาธรรมชาติ
ครับ โอ้ยายายาธรรมชาติบ่
งาปลูกตั้งหาก แม่นธรรมชาติ
แม่นครับช่วงฝน
ช่วงฝนตกนะตอนนั้น
อืม
มีคนเอามาขายให้
กินบ่สันเท่าไรก็บ่เหลือ
ครับ
กะ
อัดให้กินเบิด
กะซุงละร้อย
ปัตตานีก็ห้ำน้ำแน่
แม่นห้ำหัวหาร
แม่น
ข้าวโพดป่นน้ำแน่
แม่
แต่ว่าช่วงฝนมันบ่ค่อยได้กินหัวอาหารบ่ค่อยได้กินรำดอก
โอ้มียาหลายแม่นบ่
กินแต่หญ้าธรรมชาติ
แม่นครับ หญ้าหลาย
ซุมื้อนี้หญ้าเขาปลูกก็แพงห้าร้อย
อืมอืม
ได้รถสุกหนึ่งได้กระซุงนี่แหละ
ครับแม่ ครับนี่
กินมื้อเดียวก็เบิด
ก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ซื้อมาแม่ลูกสามหมื่นกว่า ตอนเอามาเขาว่าท้อง
แม่น
กับบ่
แต่
เขา
ท้อง
แต่ว่าเขาก็บ่ได้การันตีดอก
ว่าท้องสองเดือนเขาว่าท้องสองเดือน
เขาไม่ได้กา
เขา
ตอน
รันตี
บ่ได้
นี้แยกลูกมัน
เนาะ
บ่ได้ปรับ
ออก
รับประกัน
อ่า
เพราะว่ามันหัวก็ได้ยี่สิบมื้อ
ครับ
เขาว่า
เอาพาไปเบิ่งลูกมันแน่ตัวใดลูกมัน
ตัวนี้ครับ
นู่นตัวนู่นนี่นี่นี่ตัวนี้
ตัวริม
ริมทางพี้
นี่แหละเขากำลังออกมา
อืมก็ใครอยู่ดอกได้ตัวเมียมาก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
แม่น
เขาให้หมื่นแปดมาหอด
ใส่
ตัวนี้
เขาให้หมื่นแปดโอ
อันนี้ใหญ่แล้วแต่ก่อนหน่อยน้อยนึง
้ เอาก็มีคนเข้ามาเบิ่งอยู่นี่
เขามาหอดมือเดียวนี่แหละพ่อ
ว่า
แม่นครับ
ใหญ่บี้ว่าให้ขายให้ข่อยได้หมื่นแปด
ลูกมันนี่
แม่น
แม่น
ตอนนี้แม่มันนั่นก็เหลือแต่หมื่นสองถึกว่าอุ้ยแต่ผู้อื่นเขาขายแล้วมันสองแม่ลูกสามหมื่นไง
เออ ครับ เออ <laughs> เออเพิ่นก็บอกขายเนาะ
ตอนนี้เขาให้หมื่นแปดตัวนี้
ก็คือใจ
แต่เหลือเหลือแม่กับหมื่นสอง
ใจเพิ่นก็คืออยากจะเอาไว้พัฒนานั่นแหละแม่
แม่นเขาว่าบ่ขายดอกแม่มันหัวขวัญก็ก็ก็อยู่วนว่ะ
อืม
โอ้ยใครก็ให้มันว่ะ
ครับ นี่ แล้วอีกตัวนึงเป็นลูกตัวไหนนี่
ตัวพู้นครับ
ลูกตัวขาวแม่นบ่
อันนั้นลูกตัว
แม่น
ตัวใดตัวใดลูกตัวขาว
ขาว นี่นี่
ตัวริมนี่
นี่ครับ แม่น
ตัวขาวก็ซื้อมาหลายปานใดแล้วนี่
ขาวขาวก็สอง
ตัวขาวสองหมื่นอันถ้าสองแม่ลูกนี่สี่หมื่นสอง
สองหมื่น สองหมื่นสองแม่มัน
โคมนี่บ่สี่หมื่นสองบ่
แม่มันสองหมื่นสองอันนี้สองหมื่น
แม่น
โอ้นี่สองหมื่น
แต่เอามากับตัวหน่อยๆคือกัน
อู
มันบ่บ่ใหญ่จังสีได้
้ แล้วก็ใจคักเนาะ
อันนี้มัน ขยาย ผมว่ามันสิขยายอีกอยู่มั้ง
แล้วก็ใจคักว่าซื้อสองหมื่น
แม่นครับ อยู่นำบ้าน <laughs> เขามาให้ อันนี้ซื้ออยู่ อยู่บ้านนี่เด้ครับนี่ นี่นี่สองแม่นี่
บ่
แม่นซื้ออยู่กับบ้านนี่ล่ะ
อันนี้ อันนี้ลูกผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
เขามาให้บ่
เออเออ
งัวงัวผู้ใหญ่บ้านนี่ละ
คนพวกนายฮ้อยเขามาให้บ่เกินหมื่นห้า เลาไปว่าสอง อันนี้เจ้าของเขา อั่น ว่าสองหมื่นเลาก็เอาเลย
แต่ว่างามอยู่ครับตัวนี้
เขามักเด้มักงัวมันกระดูกไง
ครับแมนกระดูกใหญ่แล้วก็
เนี่ยแม่มันนี่
โค้งใหญ่เนื้อหนังมังสา
แม่มัน
แม่น
ข่อยบ่มักแม่มันสีขาวตอนแรกว่ามันให้ลูกดี
อืม น่ะไปพาไปเบิ่งแม่นี่นี่แม่นี่สองหมื่นสองนี่นี่ใหญ่ใหญ่เติบอยู่
มันให้ลูกดีเด้ลูกมันสวย
แม่ใหญ่ครับแมนนี่เป็นงัวบดคือคลิปหูดำนะครับนี่ เครื่องดำนะครับนี่ ให้ลูกออกมาก็เป็นแดงถ้าผสมแดงพี่น้องนี่ นี่
อันนี้เข้าผสมแดงอีกได้นี่
นี่บ่สมแล้วบ่นี่
ท้องหาเดือนแล้วหกเดือน
โอ้ สมตัวใดไว้นี่
บ่ท่านเอาใบมาเพิ่นเอามาให้ข่อยเขาลืม
เขา
อ๋อแต่ผสมหลอด
บ่ทันเอามาอยู่ใบมัน
เพิ่นให้มาอยู่
แต่ผสมหลอดอยู่เนาะ
เขาผสมดีอยู่
แม่นครับผสมหลอด
อ้าวบ่เป็นหยังนี่
สมตัวนี่สมตัวดีๆคืออันนั้นมันลูกมันงาม
สองหมื่นสองเดี๋ยวกลางปีหน้าก็ได้ลูกไม่อีกตัวนึงก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาทแค่นั้น
แมน
แม่นครับ
<laughs> นี่เป็นจังไดน้องอาร์ตสิรับไม้ต่อจะเพิ่นคักๆเลยแม่นบ่
<laughs>
คันเพิ่นจดทะเบียน
แม่น
ตั้งฟาร์ม
ปีปีหน้าพู้นแหล้วครับ
อืมอืม
จั่งว่ากันใหม่
พี่นาละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเฮ็ดคอกตัวนี้อีกก่อนเฮ็ดดีๆ
แม่น
อืม
ก่อน
ครับแม่
มันจะเฮ็ดสองข้างเอากลาง
ต้องมาเฮ็ด
สุกหญ้าให้มันบ่แม่นเฮ็ด
คอก
อืม
จังซี่นะ
มันดีดีเลย
ครับ
นู่นไปเฮ็ดทางเทิงน่ะ
อืมเอา
ถ้านั่นก็ซื้อคือกันมาถมมาถมปลูกหญ้าน่ะ
แต่เราก็มีความคิดดีอยู่
แม่น อ้ายเลาจั่งรู้เรื่องกว่าผม
อยาก อืม ให้เรามาถ่ายทอดเอาเนาะ
แม่น
ให้เรามาว่าง แผนว่างแปลนเอา
แม่นวางแบบวางแผนไว้
เออเฮาก็เป็นผู้
แม่น
ดูแล
แม่นครับ
แม่นอยู่
อยู่กับบ้านเอาคือจังซี่นี่เพิ่นก็ซื้อไว้กับ สองหมื่นสองพัน ก็บ่แพงนะ
แม่นอยู่
นี่ เพราะมันใหญ่พี่น้องนี่แล้วก็อีกอย่างนึงตอนนี้มันท้องแล้ว นะครับท้องได้ห้าเดือนหกเดือนแล้วนะอีกบ่โดนมันก็คลอดกลางปีหน้าก็ได้เห็นลูกมันแล้ว นะครับ คือถ้ามันก็สมน้ำสมเนื้อนั่นแหละคือแม่นี่น่ะนะ
แม่น
แม่น
สองหมื่นสองพัน ไปตลาดคันอ้วนๆจังซี่เขาก็ว่าประมาณพี่ละ
แม่น คันว่ามันเต็มมัน
เพิ่นขายเขาว่าเสียอ้วนว่าให้สองหมื่นแรกๆอะนะเขาผสมก่อน
อ่ามันเต็มแมน อืม อืม
ผสมแล้วจังขายแล้วนี่สมเขาก็คิดค่าผสม
อืม อืม
ก็ได้นี่ข่อยสงสารเพิ่นให้เพิ่นเพิ่มอีกห้าร้อยสองหมื่น
อื ม
สองพันห้า
ครับ
มันเอาไว้ตั้งสองสามเดือนเนาะ
อ้า ว
ก็ให้เพิ่นค่าผสมน้ำเนาะนี่เนาะนี่
แมนค่าผสม
ดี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  กะซื้องัวกะซื้อช่วงนี้ล่ะพี่น้อง
มันขอกินล่ะพู้น
ซื้อเลี้ยงก็ซื้อช่วงถูกเนาะพ่อเนาะ เป็นธรรมดา กัดแพงแพงมากเขามาขอซื้อเขาก็ขายบัดตอนนี้
แมน
แม่นครับ
<laughs>
อยู่บ้านนี่มันมีอยู่ตัวดีดีงามงาม คันอยากเลี้ยงต่อไป ไปหาซื้อมาใส่อีก
โอ
เพิ่นจะซื้ออีกอยู่เขาว่าบ่หยุดแค่นี้ได้
้ แสดงว่าในบ้านนี่เลี้ยงวัวหลายอยู่เนาะ
แม่น
โอ้
หลายอยู่ครับ
งัวงัวงามยังมี
ดีแล้ว นี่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 ห้าหมื่นแม่ลูกซื้อมา
เขาเจ้าก็บ่ บ่มีหลาย
แล้วก็ ทองตัวนี้มานำนี่
มีแบบว่า
คนละสองแม่
คอกละสองแม่
อ๋อได้จักเดือนนะไอ้น้องอัดลูกมันนี่
ลูกมันบ่ทันพอเดือนครับ
บ่งาม
หัวก็ได้ สิเข้าสามอาทิตย์
ครึ่งเดือนละมั้ง
สิ
งามอยู่แต่ว่ามันคือบ่โบดเหรอ
หัวก็สิสามอาทิตย์
มันเพิ่งจะออกมาหันนั่นละ
มันเตะลูกนี่ล่ะครับ
พอครึ่งเดือนละละ
แต่มันออกมาใหม่ใหม่มันแน่นมันอันนี้
บ่
อันนี้มันบ่ให้ลูก
เฮ็ดคืออ้ายว่าเด้อ
นำ
มันขาด
ให้มันกินเป็นเวลาเด้อ
เฮ้ยผมว่าแม่มันบ่มีนมล่ะหนึ่ง
บ่
เต้ามันบ่อันนี้เดะครับ
เต้า เต้าบ่ไข่บ่
เต้าบ่ไข่บ่ตึงเลย
เป็นงัวไซกลาง นะครับเพิ่นก็ซื้อมาห้าหมื่นแม่ลูกแล้วก็ท้องแม่ท้องตัวนี้มา
หือ เอายานาแดง ยานางแดงมาต้มผสมหัวอาหารมันกิน
โอ้
อย่านางแดงมีอยู่
มันบ่มีนมบ่
แม่นครับ นมมันบ่มี เต้ามันบ่ไข่บ่หยังเลย
เออเออเออ เอ้ามีอยู่มีอยู่นมมีอยู่
กับหนึ่งลูกมันไป มัน
บ่ มันบ่ค่อยหลาย
แต่ว่ามันบ่มันบ่หลายนะจริง
แม่นครับ
จริงๆนม
ตัวผู้มันต้องกินนมเก่งปกติ
เออ จริงๆว่าคลอดลูกใหม่นี่นมต้องเต่งกว่านี้เนาะห
แม่นครับ
ัวนมต้องเต่งกว่านี้
คือม่วนนั้น ม่วนนั้นมันยัง แน่นแขนอันตันอยู่
อืม เลือกซื้อเอาบอกเล่าช่วงนี้นั่นมันเลือกได้ซื้องัวนะ
แม่น
เฮาต้องการพัฒนา F คือเฮาได้ส่งดีมาแล้ว
แม่น แม่น
มันก็บ่ต้องปรับปรุงหลายคือไปเอาคือสองแม่มานั่นต้องปรับปรุงบักใหญ่ๆเลยแม่นบ่ล่ะคือจังซี่เนี่ยส่งมันได้แล้วอยากพัฒนาหม่องใดก็เอาที่เราปัตตานี
แม่น มันน่าสิเป็น F
อ่างัวเลือดสูงเติบแล้วล่ะนี่
F แม่นครับ แต่ว่าบ่ทันร้อย
แต่ว่าเฮาบ่เห็นใบแม่นเฮาบ่ทันเห็นใบถ้าบ่มีใบตีเบอร์มากอะตีเป็นงัวพื้นฐานเบิดต้องอัด
อืม
นอกจากให้เราตามใบมา
แม่นครับ
ตามใบมาเฮาก็เอามา
เพราะว่าใบมันที่เหลือมามีแต่ลูกมัน
จดต่อได้เลยเออ
กับ
นั่นล่ะ
กับ
บ่ให้ลูกกินนมแต่ว่าลูกมันบ่
อืมครับนั่นๆแต่ว่าลูกมันจ่อย
แม่น
จังซั่นก็ไปหาซื้อนมมาชงให้มันกิน
มีอยู่ครับ
เสียดายมัน
เดี๋ยวต้มยาให้มันกิน
นมส่ง แต่ว่า
ต้มต้มยาก็บ่คือนมแม่
ใบ ใบ ใบยะนางแดง
อืมอืมอ่ะนี่ล่ะพี่น้องกับผ้ามาเบิ่งถือว่าเป็นคอกใหม่ที่ตั้งใจจะพัฒนาให้เป็นฟาร์ม
อืม
ความรู้หรือว่าประสบการณ์กับบ่ทันหลาย
แม่นครับ
คนซื้อให้เลี้ยงกะอยู่ภาคใต้นะครับ
แม่น คนเลี้ยงก็บ่มีประสบการณ์
อ่าคนเลี้ยงก็บ่ทันมีประสบการณ์ประสบการณ์ที่ได้ใหม่ๆง่ายๆเลยคืองัวออกลูกมาสองตัวเตะลูกตาย
แม่น
นั่นคือความสูญเสียนะครับคันคิดเป็นระบบเศรษฐกิจเนาะนั่นคือการสูญเสียของระบบเศรษฐกิจการเลี้ยงงัวที่เฮาลงทุนไป
แม่นครับ
อ่านี่
เพราะมันเกิดเสียส่ำอย่างขี้ร้ายก็หมื่นหนึ่งสองหมื่น
มันเสียหาย แม่นเกิดความเสียหายนะครับเอาเป็นกำลังใจให้น้องอัดเด้อเป็นกำลังใจให้เสี่ยอ้วนผู้อยู่เกาะพะงันสุราษฎร์เด้เนาะ
แม่นครับ ครับ แม แม่นครับ
ขอบคุณน้องอัดเด้อ
ครับ
ขอบคุณเสี่ยอ้วนครับอยู่ทางไกลเดี๋ยวได้เบิ่งคลิปนะครับขอบคุณแม่สายน้ำจังจะได้แวะมาเล่นน้ำอีกแม่
จ้า จ้า
ครับ
นี่โอ้ยเหตุงานมื้อนี้ล่าครึ่งมือ
จ้า
หัวผมสิมา <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าเอ่อให้มาถ่ายวิดีโองัวเด้อแม่
เขาบอกว่าให้อยู่ เอ อเอานี่
ก็เลยงานให้มันแล้วแล้วก็มา
อนาคตบ่ได้อยู่แค่นี้นะครับสำหรับฟาร์มนี้นะครับเพราะว่ามีการวางแผนไว้แล้วว่านู่นคอกสิต่อออกไปนะครับแล้วก็สิหาซื้อที่ใหม่ปลูกหญ้า
แม่น
เอามาเลี้ยงงัวพอซุมือนี่ก็ซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ
แม่น
ซื้อหญ้า
เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นจะเฮ็ดขอบอยู่
ห้าร้อยเจ็ดร้อยกินได้สองมือก็ตกเอาตกจักมือละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเฉพาะค่าหญ้าก็ไปประมาณจักหมื่นสอง
แม่นครับ ต่อเดือน
ค่าหัวอาหารดิ
หัวอาหารอีกก็ โอ้ หัวมัน
เดือนหนึ่งสองหมื่นบ่พอ
ช่วงช่วงช่วงนี้มันอยากเปลืองอยู่
เดือนหนึ่งสองหมื่นบ่พ่อ เออเฟื่องนี่อัดเองแม่นบ่เฟื่องนี่
เฟืองอัดเอง
ซื้อเขาก้อนละบาท
แม่นครับ กับ
จ้างอัดก้อนละ
สิบสอง
สิบสองตกสิบสามบาท
แม่นครับ
แต่ว่าเขาขนเอง
ขนเองครับ
<laughs> แรงงานอยู่กับน้องอัดเอา
จะซื้อเขาสี่ร้อยห เออสี่มัดร้อย
ไอ้สาม
สามก้อน
ช่วงช่วงนี้มันสี่อยู่คันว่าช่วงหน้าฝนบัดนี้สามสามมัดร้อยเขาขาย
อ่าอ่า แน่ เขาก็เลยต้อง
แม่น
ซื้อเก็บไว้
แม่นครับ
เฟืองก็ยังกองมาเลยเคขาอยู่ว่ามีมองไว้
แม่น
ฝนมานี่เกิดความเสียหายอีกได้ป่ะตอนนี้
ผมหัวก็ไปขนมื้อนี้ก็ไปขนมารอบหนึ่ง
เอาพอกันคลิปใหม่พี่น้องนะครับ มีโอกาสจังเสด็จกลับมาหาน้องอัดใหม่เนาะ
ครับ
ขอบคุณแม่สายขอบคุณน้องอัดนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ